สบายดีเนาะตอนนี้อยู่กับข้ารเจ้าเกียรติะมอวงดาราเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง bright it เนาะแสงสว่างแห่งไอทเมื่อนี้ก็มีแนวดีๆที่จะมาฝากเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญอีกคลิปหนึ่งเนาะซึ่งจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเสียงเนาะคือเสียง s m r t v v o c e ลงในโทรศัพท์ Android เนาะคือหลายๆคนอาจจะใส่เสียง Google ที่ว่ามากับ Android เนาะ จะเป็นเสียงแนนนี้เนาะเปิด voice assistant นี่เนาะนเสียง Google โกโกเนาะมันจะฟังบ่คอย YouTube, YouTube สัดเจนปานปใดเนาะ WhatsApp สิบสองการ u t เกนและภาษานี่เนาะเสียง Google แต่ตอนนี้เนาะเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเสียงโทรศัพท์ก็คือเสียง Vocalizer หรือว่า Smart Voice เนาะเสียง Smart Voice นี่เนาะอ่ะก่อนอื่นก็นถ้า ไพมีโปรแกรมนะหเลยว่าแอปดังกล่าวแล้วเนะ<ม>าะก็ไปเบิ่งวิธีการติดตั้งกันเลยเพราะว่าคันไพ่มีกกแนะนําไปดาวน์โหลดเอาอยู่ในโก o o ก l e เนาะเพราะว่าจะบ่แนะนําวิธีการดาวน์โหลดเพราะมันจะคลิปยาวเกินไปเนาะเอาเขาเนื้อหาสาระกันเลยเริ่มต้นไปไฟล์ส่วนตัวเนาะหน้าจอแอปหน้าที่ไฟล์ส่วนตัวไฟล์ส่วนตัวเขา้เขาไปเข้าไป้าโหลดมาอยู่ในซ่องดาวน์โหลดแล้วเนาะ จะเก็บพัรเกสดีการ์ดซัมซุงคลาวด์ไรท์ไม่ได้ลงที่จัดเก็บภายใน23่สิบสามจุดเกสดีการ์ดซัมซุงคลาวด์ไรท์ไม่ได้ลงเกสที่จัดเก็บภายใน23ที่จัแอนดรอยดีซีไอด็อกคิวเมนดาวน์นนโหลดเข้าในดาวน์โหลดนี่เพราะว่าโปรแกรมอยู่ในนี้เนาะแสดงรายการ1-10จาก10เนาะก่อนจะไปติดตั้งเนาะจะมาอธิบายถึงการอ่าติดตั้งก่อนเนาะในการติดตั้งเสียงสมาร์ทวอทหรือว่าโวเคเลเซอร์นี่เนาะมันจะมีอยูซองพักสว่วน นำกันก็คือ,อสมาร์ทไวท์นี่จะเป็นแอปเนะาะเาติดตั้งลงไปคือติดตั้งแอปธรรมดาคือ,อคลิปผ,ผ่านไปที่ได้สอนติดตัง้ง snap ปทูบด้วยมัย้ยอะไรเนาะติดตั้งคือกันเลยเนาะสำหรับสมาร์ทวอท์ตัวนี้ vocalizer x นี่เนาะเป็น vocalizer ฮับเสียงเนาะให้ให้เสียงตัวนั้นเว้าเนาะมันจะมีหลายๆภาษาอยู่ในตัวนี้ตัวนี้จะบุได้ติดตัต้งเนาะจะกรอบมาวางไว้ในไฟล์ส่วนตัวเนาะฉะนั้น จะมี v o c a l e r x เนี่นะอยู่ในดาวน์โหลดเนาะแล้วข้าพเจ้าจะกรอบออกไปวางอยู่นอกเนาะเพราะว่าคันอยู่ในโฟลเดอร์เขาจะใส่บุได้เนาะเขาจะใส่บได้ถ้าว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งฉะนั้นเข้าในไฟา์ส่วนตัวเนาะเขาจะวาง v o c a l e r x ในอยู่นอกเลยเนาะไม่เอาเข้าในโฟลเดอร์ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดฉะนั้นจะกรอบ ออกไปวางอยู่ในนอกเนาะน่ต้าย้เนาะนี่เนาะตกนาะนี่ตัวนี้เนาะนี่ตอวนี้เนาะนี่ตัวนี้เนาะนี่ตเนาะติ๊นีนาะนี่ตัวนีนาะนี่วาะนนี้เนานี่ตัน้าน่ั้ารนี่ตัวนรารนี่าะที่ตัดนีกเอี่ตัด้าัวนีเาะกีัดลีกเนะีัดลอกเนาะี่ลัวเนาะนี่ัวนีารไป่ัวนี้าะนี่วเาะนี่ตัอเนาะนอ่กันเนาะ คือ Android เวอร์ชันเก่านะคันว่าคัดลอกแล้วมันจะโดดออกไปให้เขาเลือกอันน่ะแมมรือว่าเลือกไฟล์ส่วนตัวแต่ว่าตัวนี้เขาหลังจากเขาคัปปี้มันจะอยู่ในดาวโหลดนี่คือเก่าเนาะะนันถอยหลังออกกดปุ่มแบ็กออกมาบ้านนงเนานะคัดลอกหนึ่งรายการไปยังคียปบอร์ดแล้วสแสดงคลิปบอร์ดนี่แล้วหลังจากเขาออกมายุนอกแล้วเนาะเมื่อกี้เขาเข้าโฟลเดอร์ดาวโหลดเขาถอยบ้านนังจะออกมาอยู่นอกเนาะแล้วเขาจะมาวางอยู่นี่เนาะวางอยู่นอกนี่เลยคัดลอกมาที่นี่คัดลอกมาที่นี่ การเตือนกำลังคัดลอกหนึ่งโฟลเดอร์แสงดงรายการหนะึ่งถึงสิบจากยี่สิบสามคัดลอกหนึ่งรายการ d c i ีในรายการสิบสี <24 S 1> ่รายการที่จัดเก็บภายในด็อกคิวเมนอ่าก๊<น>อปปี้วอลคาริเซ็กเอกมานอกนะเนาะออกมานอกโฟลเดอร์ก็คืออยู่ในไฟล์ส่วนตัวแต่บทบทอยู่ในโฟลเดอร์ใดเนาะขั้นตอนที่สองเนาะแล้วขั้นตอนที่หนึ่งแล้วเนานะขั้นตอนที่สองเขาก็ไปหาดาวน์โหลดคือเกขาเนาะโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่สานอะก นดดวมานี่เพื่อยังก็คือมาติดตั้งรายการ1-10จาก10 smart v o i นอนเดี๋ยวนี้มี h อ t smart voice สามจลายแล้วแหละเนาะแต่ขพเจ้าบุคคลนิยมมันปันใดขาบเจ้ามักใส่ตัว smart v o i c ตัวสองประมาณนี้ละเนาะอบอร์ smart i ลบสองจแปดจุดหน่งบบ apk นี่เนาะ smart v o i c เจอแล้วเนาะ สมาร์ทไวส์ลบสองจุดแปดจน .apk นี่สองหาเจอเขาก็ต่อเข้าไปเพื่อจะไปติดตั้งโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจสมาร์ทไวส์ไม่มีในรายการต้องการติดตั้งการอัปเดตของแอปพลิเคชันที่ยกเลิกติดตั้งปัดไปหาติดตั้งเนาะติดตั้งลงไปรอท่าโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจกำลังรอท่าอยู่เนาะสมาร์ทกำลังติดตั้งกำลังติดตั้งข้อความ Word app สิบสี่ข้อความจากสมาร์ทไว c ์ปัดเมืองใดเนาวะวา มันติดตั้งแล้วบอติดตั้งแอปเสร็จสมบนี่เซตเนาะปัดไปหาเซตติดตั้งแอปแล้วนี่แล้วก็เซตหลังจากนั้นไฟส่วนตัวการติดตั้งเสียงสมาร์ทไวท์ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะหรือว่าแล้วเนาะแล้วเราก็ไปเปิดไซต์เลยเนาะไปเปิดไซต์หลายคหลักหน้าที่หนึ่งหน้าเริ่มต้นหน้าจอจะพาไปเปิดไซต์เบิ้งเนาะเข้าไปตั้งตาคาการตั้งค่าการตั้ง a n d r o i d เวอร์ชันใหม่เดนมันจะมีการจัดการทั่วไปแอบแอการจัดการทั่วไปการจัดการใส่ทั่วไปเนาะมนที่แล้วเวลาการจัดการทั่วไปตัวนี้เนาะภาษาและการใส่ข้อมูลภาษาและการใส่ข้อมูลรายการภาษากนั้นปัดไปหาคําว่าจากตัวอักษรเป็นคําพูดในรายการจากตัวอักษรเป็นคพูดเนาะเข้าไปแล้วก็ปัดไปหาคําว่า เครื่องมือที่ต้องการเครื่องมืออ่านออกเสียงข้อความของ Google นในรายการ6รายการเครื่องมือที่ต้องการนี่ตอนในโฮสไซต์ของ Google มันวนะ่าเนาะเขาก็เคาะเข้าไปมันจะมีสมาร์ทไวท์อยู่ในนีราเนาะเครมือีต้องการนเ,นเลือกไว้ปุ่มวิทยุเครื่องไม่ได้เลือกปุ่มวิทยุสมาร์ทวอยซ์นี่ขเขายังประธานด้เลือกเนาะ Google ให้เขาเลือกแล้วนี่มันไม่ได้เลือกปุ่มวิทยุเลือกไว้ปุ่มวิทยุเครื่องมืออ่านออกเสียงข้อความของ Google นี่บัปนี่ครับเปลี่ยนมาใช้สมมาาร์์ทวอยซเนะไ่ได้เลือกปุุ่มวิทยสมาร์์ททวววออยซขเเเ้้้าาาไไปปลลลืกกกโรรดบแ็ตงนะ ตกลงคุมไม่มีในรเครื่องมือักสอนเป็นคำพูดเสียงสมาร์ทวยมาแล้วเนาะเงมที่ต้องการเสียงมวนเนาะแล้วก็สัดเจนแต่ว่าตอนนี้อุมวิทยุเครื่องมือหลักสอนเป็นคำพูดของสมสามหลังจากเขาใดแล้วเนาะในสมาร์ทวายเวลาเหาไปอ่านภาษาอังกฤษเนาะเสียงภาษาอังกฤษมันจะขึ้นแล้วก็เวลาไปอ่านภาษาไทยเสียงไทยนี้มันจะขึ้นเนาะมันจะเว่านาะมันเปลี่ยนกันเว้าเนาะแต่ตอนนี้ห้าบทาณตังคาเป็นภาษาอังกฤษกับเป็นเสียงไทยอ่านเนาะฉะนั้นมันบริยก อ่าขักปันใดเขาก็ไปตั้งค่าให้อังกฤษอ่านไม่ได้เลือกอุมวิทยุไม่ได้เลือกอุมวิทยุเครื่องมืออักษรเป็นต้นพูดของแสบสอบออกมาเลยก่อนซะหน่อยเราเข้ามาหน่อยเพื่อจะอ่าเข้าใจง่ายขึ้นเนาะเข้าตั้งค่าการตั้งค่าการปัดไปหาคําว่าการดูแลอุปกรณ์แบบแบบพื้นฐานทุการจะจุดเปลี่ยงและแบบการจัดการทั่วไปภาษาเปการใส่ข้อมูล าการจัดก,การภาษาและการใส่ข้อมูลในรายการ6รายการสแสดงรายการหนึ่งถึงหกจักรดการพยายามอยู่ที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการขยายภาษาและการใส่ข้อมูลแสดงรายการหนึ่งถึงสิบสองจักจากตัวอักษรเป็นคำพูดตกขึ้นมาคือเกาเลยเนาะจากตัวอักษรเป็นคำพูดเครื่องมือที่ต้องการ smart voice ในรายการ6รายการเครื่องมือที่ต้องการ smart voice เนาะแล้วก็ปัดไปหาตังค่าการตั้งค่าขอเข้าไปเนาะ Smart voice สแสดงรายการ1ถึง4จากหลจากนั้นปัดไปหา <Y atic. S 2> คำวา่าในรายการสรายการออโตเมติกแต่ตอนนี้ของข้าพเจ้าเคยติดตั้งก่อนแล้วเนาะมันจะภาษาอังกฤษจะอ่านแล้วนี่เนาะนี่น,น่่เราลองลองหเข้าไปติเบ้างเนาะเสียงอาจจะไหวหมเนาะอัตราสุนทรสามยี่สิบเร์ยยี่บเปอร์ซนนี่เนาะ ปัดไปหาคำว่า a u t ต m a t i c นี่แหละเนาะชื่อว่าออโตเมติกเนแต่ว่าฟังบทแท Automatic l a ร g u a g e setup ประมาณนี้แหละเนาะฟังบทันเข้าไปค่าท่าออโตเมติกตัวนี้บัดนี้เนาะปัดไปหาคำว่า only นรายเนาะใรอย่างเดียวเนี่เนาะคาท่าติกตัวนี้เนาะเลือก เลือกนภาษาอังกฤษพควกนจ้จเป็เป็นเสียงไทยออานเนนเเสี่างไทิ่อฉะนั้นเราไปเครื่องมือที่ต้องการสมาร์ททูเอในรายการหกรายการเครื่องมือที่ต้องการการตั้งค่าเขาไปไหมเนาะสมาร์เล้าทิตลวิีสว่ล้วกาทิชล่วยูสี่ดีเฟร์เลอกเา่าควยูสโันารคำว่า ว่าเฮามาต่อตัวนี้เนาะกาเขาเลือกตัวนี้ไทยจะววเว้ามดเลยเนาะัสนงฮาบ่ต้อ n ติกตัวนี้เน,ะนเาะแสดงคำบรร ong เลือกอไม่เลือกแต่วันนี้เขาบ่เลือกบัดนี้เนาะเฮาปัดไปคำวาสร้งคิดบนู้นเลยไม่เลือกลองเครื่องหมายยงจะับกันเนาะไม่เลือกลอกนนอล้องเครื่องหมายเขามีแต่ซำนี้เนาะการติดตั้งแล้วก็ไปใ่งาน มีคลิปหน้าจะมาอธิบาย,ยเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับาการตั้งค่าแนวใดเนาะให้คนพิการห่าใช้ง่ายเกี่ยวกับเสียงนี่เนาะเพราะมันก็มีตั้งค่าหลายอย่างอยู่เนาะสำหรับตัวน,นี้แมนคลิปสําหรับติดตั้งเสียงสมาร์ทไวท์ในโทรศัพท์ Android เนาะแต่ h o n ในเสียงมันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้กรขอบใจสำหรับการติดตามก,กดไลก์กดแชร์เนาะขอบใจหลายๆ หวังว่าจะพบกันในคลิปหน้าขอบใจ